สวัสดีครับอุณนา
สวัสดียามเช้าค่ะ
โอ้เมฆหมอกฟุ้งหมดเลยกำลังดูอะไรอยู่ครับเนี่ย
โอ้โห อุณหภูมิค่ะ ที่นี่เลยนะคะ วันนี้จะเป็นวันที่หนาวที่สุดนะคะในรอบปีนะคะสององศา
ครับโอ้สององศานะครับ
จากดอยอ่างขางนะคะ เราแวะจุดแรกก่อน
ตรงนี้คือจุดชมวิวม่อนสนแต่วันนี้วิวเป็นแบบนี้ครับ
ม่อนสนค่ะ เรามาม่อนสนนับครั้งไม่ถ้วน แต่วันนี้
แต่วันนี้เป็นวันที่เราไม่เคยเจอหมอกเยอะอย่างนี้เลยนะฮะมาม่อนสนเนี่ย
นี่เลย
โอ้โหดูลานกางเต็นท์นะครับ
สวยงาม ตามท้องเรื่อง
กางเต็นท์กันในสายหมอกเลยครับวันนี้
อื
มีฝนตกเล็กน้อยนะฮะ
ม พำพำค่ะ
อืม
Season Change
โอเค วันนี้เป็นวันที่
วันนี้เป็นวันที่สิบแปดนะคะธันวาคมค่ะ
สิบแปดธันวานะครับ หนาวได้ขนาดนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปสถานีต่อไปนะครับดอยอ่างขางครับ
ดอยอ่างขางค่ะ